เป็นข้อมูลจากทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะคะที่มีการรายงานข้อมูลปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ หก จังหวัดค่ะได้แก่เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ เพชรบูรณ์และอุดรธานีรวม สี่สิบเอ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตำบล หนึ่งพันยี่สิบสาม หมู่บ้าน มีประชาชนได้รับผลกระทบรวมๆแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่ามีการสั่งจัดตั้งศูนย์พักพิงในพื้นที่ ห้า จังหวัดที่เกิดน้ำท่วมก็คือเชียงราย แพร่ น่าน สุโขทัย และจังหวัดพะเยา แต่ละจังหวัดตอนนี้สามารถประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยได้ทันทีค่ะโดยไม่จำเป็นต้องรอส่วนกลางเพื่อที่จะนำงบประมาณฉุกเฉินมาใช้ในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ส่วนนี่เป็นภาพที่มีการแชร์กันในเพจ Facebook ที่นี่เมืองปงอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับเป็นภาพของสัตว์เลี้ยงครับวัวควายที่หนีน้ำไม่ทันครับแล้วก็ตายระหว่างที่ถูกน้ำป่าไหลหลากซัดเข้าท่วมครับแล้วก็ในโพสต์เขาบอกว่าน้ำป่าครั้งนี้เนี่ยฆ่าชีวิตไปมากทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับ น้องๆเนี่ยหนีน้ำไม่ทันฝนตกน้ำไหลหลากซึ่งหลายพื้นที่สัตว์เลี้ยงก็สูญหายแล้วก็ตายจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับคำถามก็คือสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ครับเกษตรกรหรือชาวบ้านที่เลี้ยงเนี่ยเขาจะได้รับการชดเชยช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับมีคำชี้แจงจากกรมปศุสัตว์นะครับบอกว่า ข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านปศุสัตว์นะครับสรุปการช่วยเหลือใน สี่ จังหวัดก็คือที่จังหวัดน่านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายและจังหวัดพะเยาครับมีเกษตรกรได้รับผลกระทบ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ รายนะครับแล้วก็มีสัตว์ใน พื้นที่น้ำท่วมเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ตัวมีข้อสั่งการให้ไปเร่งสำรวจผลกระทบแล้วก็ความเสียหายเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบของกระทรวงการคลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีอัตราการช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นโคกระบือสุกรแพะไก่ไก่ไข่และไก่เนื้อนะครับก็มีระเบียบตามระเบียบเนี่ยเขามีอัตราการชดเชยการช่วยเหลือการเยียวยาเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะอัตราการเยียวยาเนี่ยเขาจะมีระเบียบของกระทรวงการคลังเนี่ยขึ้นให้คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอนะคะไม่ว่าจะเป็นโคเขาจะกำหนดว่าอายุน้อยกว่า หก เดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัวอายุมากกว่า สอง ปีได้รับการชดเชย สามหมื่นห้าพัน บาทต่อตัวรายละไม่เกิน ห้า ตัวแต่เกษตรกรบางคนเนี่ยมีจำนวนโคเกินกว่า ห้า ตัวอันนี้อาจจะต้องมาพูดคุยและเยียวยาในเบื้องต้นกันไปก่อนส่วนกระบือค่ะอายุน้อยกว่า หก เดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัวอายุมากกว่า สอง ปีก็จะไม่เกิน สามหมื่นเก้าพัน บาทต่อตัวนะคะก็รายละไม่เกิน ห้า ตัวเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้การเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนอกจากเป็นหลักเกณฑ์ตามกฎหมายที่จะเป็นการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับสัตว์แล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่เราขึ้นให้หน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะก็ยังมีการลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือของนายกรัฐมนตรีที่จะมีกำหนดการในวันนี้ค่ะซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือเพราะทราบว่าหนักอยู่หลายพื้นที่และมีประชาชนที่ติดอยู่วันนี้จะลงพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดน่านโดยจะไปกับสส ซึ่งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะไปให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบภัยที่เทศบาลเมืองแพร่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่จากนั้นช่วงบ่ายค่ะก็จะเดินทางไปที่เทศบาลเมืองน่านและที่วัดพระธาตุแช่แห้งเพื่อที่จะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นค่ะ